สวัสดีค่ะ เจอกับส้มอีกแล้วนะคะ Beauty by Orangina ค่ะ และนี่นะคะก็จะเป็นคลิปวิดีโอที่ส้มจะมารีวิว Skincare ที่ส้มใช้ตลอดเดือนมิถุนายนที่ผ่านมานั่นเองค่ะ หลังจากที่เดือนเมษาพฤษภาที่ผ่านมานะคะ ส้มมีปัญหาผิว แพ้หน้ากากอนามัยมากๆเลยนะคะ แล้วก็เกิดสิวอุดตันสิวอักเสบขึ้นเต็มบริเวณช่วงนี้เลยทีเดียวนะคะ ซึ่งส้มเองก็ได้ทำคลิปวิดีโอเอาไว้แล้วนะคะ ลองเข้าไปดูได้ตรงนี้เลยนะคะ ว่าส้มใช้อะไรบ้างในช่วงนั้นนะคะ ว่ารักษาสิวด้วยตัวเองอะไรยังไงนะคะ แล้วก็เดือนที่ผ่านมานะคะ ส้มก็มีการใช้ Skincare ที่เอาจริงๆก็ไม่ได้ต่างจากของเดือนก่อนสักเท่าไหร่นะคะ แต่ก็มีเพิ่มเข้ามาบ้างนั่นเองนะคะ เอาล่ะอย่างแรกเลยนะคะ ก็คือตัวโทนเนอร์นั่นเองนะคะ ซึ่งโทนเนอร์ที่ใช้ในช่วงเดือนที่ผ่านมาก็คือตัวนี้นั่นเองค่ะ ของแบรนด์ By Ecom นะคะ ซึ่งก็จะเป็นแบรนด์ของบล็อกเกอร์ของเกาหลีนั่นเองค่ะ ซึ่งตอนนี้เนี่ยเขาผันตัวเองนะคะ มาทำแบรนด์เต็มตัวมากๆ แล้วก็แบรนด์เขาถือว่าค่อนข้าง success มากทีเดียวเลยนะคะ โดยที่แต่ละตัวของเขาเนี่ยก็จะเป็น Skincare ที่เหมาะกับผิวแพ้ง่าย ผิวที่เป็นสิวง่ายนั่นเองค่ะ แล้วก็ตัวนี้เนี่ยส้มใช้ ช่วงเดือนที่ซื้อมาตั้งต้นปีได้มั้ง แล้วก็หยุดไปนะคะ แล้วก็กลับมาใช้อีกรอบหนึ่งนั่นเองนะคะ นี่ก็จะ หมดขวดแล้วนะคะ ตัวนี้ชื่อว่า Pure Calming First Water ค่ะ ก็คือจะเป็นตัวโทนเนอร์ที่ใช้เป็นขั้นตอนแรกหลังจากที่เราล้างหน้านั่นเองนะคะ ส้มก็จะเอาตัวนี้ค่ะหยดใส่สำลีนะคะ แล้วก็เอามาเช็ดให้ทั่วหน้านั่นเองนะคะ มันก็ช่วยปลอบประโลมผิวที่แบบแพ้ง่ายระคายเคืองง่ายอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ให้ผิวมีความแข็งแรงขึ้น แล้วก็ ช่วยบำรุงเมตัวด้วยนะคะ ก็คือตัวนี้เนี่ยมันก็จะทำให้แบบผิวของเราอะค่ะ มันมีความชุ่มชื้นด้วยนั่นเองนะคะ ส้มก็ใช้ตัวนี้นะคะ เป็นขั้นตอนแรกก่อนการบำรุงค่ะ ถัดมานะคะก็ส้มใช้ตัวนี้นะคะ เป็น Water Bank Moisture Essence นะคะ ของ Laneige นั่นเองนะคะ ตัวนี้เนี่ยเป็น Essence ที่ช่วยบำรุงผิว เป็นตัวที่ช่วยเติมน้ำให้ผิวได้ดีมากๆ คือทาปุ๊บชุ่มปั๊บเลยอะแล้วมันซึมง่ายมากๆเลยค่ะ ส้มบอกเลยว่าถ้าใครที่แบบเป็นคนที่ผิวแห้งหรือผิวมันที่ขาดน้ำนะคะ ตัวนี้ตอบโจทย์มากๆ เพราะว่าใช้แล้วว่ามันซึมเข้าสู่ผิวเร็ว แล้วก็มันจะช่วยเหมือนกับว่าล็อกความชุ่มชื้นบนผิวอะค่ะ ให้อยู่อย่างเงี้ยทั้งวันเลยนะคะ ตัวนี้คือดีมากๆ ส้มก็เลยใช้ตัวนี้มาตลอดทั้งเดือนเลยนะคะ ถัดมานะคะ ก็ยังคงเป็นตัวที่ส้มแบบใช้ตลอดจริงๆอะคือชอบมากๆ ตัวนี้เลยนะคะ Kiehl's Clearly Corrective Dark Spot Solution นั่นเองนะคะ ก็จะเป็นตัวเซรั่มที่ช่วยลดจุดด่างดำนั่นเองนะคะ ส้มก็ทาทั่วหน้าเลยนะคะ ตัวนี้ก็คือจะช่วยแบบเรื่องของแบบลดจุดด่างดำ จุดเอาพวกรอยแดงสิว รอยดำสิวได้ดี มากๆ แต่ว่าต้องใช้ต่อเนื่องนั่นเองนะคะ ตัวนี้คือแบบลูกรักมากๆ ใช้ตลอดเลยนะคะ ตัวนี้ ถัดมานะคะก็เป็นครีมบำรุงผิวในช่วงกลางวันนั่นเองนะคะ ส้มก็ใช้ตัวนี้นะคะของ Shiseido นะคะ ตัวนี้จะชื่อว่า Vital Perfection Uplifting and Firming Day Emulsion นั่นเองค่ะ ตัวนี้ก็จะเป็น Emulsion ที่ส้มใช้ต่อจากตัวเซรั่มตัวนี้นะคะ ก็คือจะทาตัวนี้เนี่ยทั่วหน้าเลยเฉพาะตอนกลางวันนะคะ เพราะมันจะมีสารกันแดดด้วยนั่นเองในตัวเลยนะคะ ก็ตัวนี้ก็จะเป็นลักษณะของเนื้อน้ำนมเหมือนกันค่ะ ส้มว่าตัวนี้มันทาง่ายแล้วก็ทำให้ผิวหน้าชุ่มชื้นด้วยนั่นเองนะคะ ตอนนี้ก็เลยใช้มาช่วงเดือนที่ผ่านมาค่ะ ในส่วนของครีมบำรุงผิวนะคะ ก็ นี่คือแบบสภาพเยินมากนี่คือบีบแล้วบีบอีกนี่คือแบบเหลืออีกนิดนึงก็จะหมดแล้วค่ะ คือส้มชอบมากๆ2ตัวนี้นะคะ ส้มเอา2ตัวนี้ค่ะ เวลาใช้ก็คือผสมกันเลย แล้วก็เอามาทาบนหน้านะคะ ก็จะเป็น Return Cream นะคะ ซึ่งตัวนี้จะเป็นของ SkinRXLab นะคะ แล้วก็จะเป็นของ Graymelin นั่นเองนะคะ ซึ่งส้มเคยรีวิวเต็มๆเอาไว้แล้วนะคะ ในคลิปเนาะก็เข้าไปดูตรงนี้ได้เลยนะคะ ก็ตัวนี้เนี่ยเป็นตัวที่ช่วยทำให้ผิวส้มมันแข็งแรงขึ้นค่ะ ส้มเลยรักมากๆ ส้มใช้มา2หลอดแล้วมั้งแล้วก็ตอนเนี้ยทำให้ผิวแข็งแรงขึ้นจริงๆนะคะ แล้วก็ช่วยลดพวกรอยแดงต่างๆได้ด้วย แล้วก็ให้ผิวชุ่มชื้นด้วยนั่นเองนะคะ ส้มก็เลยใช้ตัวนี้ค่ะ เป็นขั้นตอนสุดท้ายของการทาครีมบำรุงผิวของส้มนะคะ ก็คือจากที่พูดมาทั้งหมดแล้วเนี่ย ก็คือใช้ตัวนี้ค่ะ ทาสุดท้ายเลยนะคะ ผสมกันแล้วก็ทาทั่วหน้าทั้งเช้าแล้วก็เย็นนั่นเองค่ะ แล้วก็ถัดมานะคะก็คือ Eye Cream นั่นเองค่ะ ซึ่งส้มก็ใช้ตัวนี้นะคะ หมดเกลี้ยงไปเรียบร้อยแล้วนะคะ หมดก่อนที่จะหมดเดือนมิถุนาว่างั้นเถอะเนาะ ก็ตัวนี้จะเป็นของ ProX นะคะ by OLAY เองนะคะ ตัวนี้เนี่ยจะเป็นตัวที่ช่วยเรื่องของริ้วรอยโดยเฉพาะเลยค่ะ ก็ส้มใช้มาก็ถือว่าโอเคอยู่นะคะ แต่ว่าพวกริ้วรอยใหญ่ๆมันยังไม่ได้ช่วยนะ แต่ว่าริ้วรอยเล็กๆตามช่วงใต้ตาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ถือว่าช่วยได้ค่อนข้างดีทีเดียวนะคะ กับราคาแบบประมาณพันต้นๆอะไรอย่างเงี้ย ก็ถือว่าโอเคนะสำหรับตัวนี้นะคะ ทาง่ายเนื้อซึมง่ายซึมไว แล้วก็ไม่ตกร่องเป็นคราบขาวๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ตัวนี้ก็ถือว่าโอเคค่ะ Skincare ทั้งหมดที่พูดไปเมื่อสักครู่นี้นะคะ คือส้มใช้มาตั้งแต่วันที่1มิถุนายนนะคะ แล้วก็ยาวมาถึงประมาณวันที่20ค่ะ แล้วพอดีว่าช่วงวันที่20เนี่ย ส้มได้ Skincare มาใหม่นะคะ ก็เลยถือโอกาสลองเลยนะคะ คือมีคนถามว่าพี่ส้มคะ พี่ส้มเนี่ยเปลี่ยน Skincare ทุกเดือนเลยเหรอคะ ต้องบอกตามตรงเลยนะ ไม่ได้แนะนำให้ทุกคนให้เปลี่ยน Skincare บ่อยๆนะคะ คือถ้าเราดูแล้วเนี่ยเราใช้ตัวไหนแล้วเราถูกกับตัวนั้นก็คือใช้ไปเลยค่ะ ไม่ต้องเปลี่ยนนะคะ ยกเว้นแต่ว่า ผิวเราเนี่ยมันมีการเปลี่ยนแปลงแล้วเราก็ค่อยปรับเปลี่ยนตามสภาพผิวเราณตอนนั้นจะดีกว่านะคะแต่ว่าด้วยงานของมิส้มเองนะคะก็มันต้องทดลองอ่ะมันจะได้รู้ว่าแบบมันใช้แล้วเราเป็นยังไงจะได้เอามารีวิวได้นั่นเองทุกคนก็จะได้มาอ่านหรือมาดูคลิปอะไรอย่างเงี้ยเนาะก็เลยจำเป็นที่จะต้องเปลี่ยนบางทีก็ต้องเปลี่ยนตามเนี่ยช่วงกลางเดือนหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะซึ่ง เดือนที่ผ่านมานะคะก็ได้ skincare มาใหม่2แบรนด์ด้วยกันนะคะก็เลยทดลองตั้งแต่วันที่ประมาณ20เป็นต้นมายาวเลยก็เลยกลายเป็นว่าหยุดทั้งหมดที่พูดมาเมื่อสักครู่นี้เพื่อมาใช้2แบรนด์นี้นะคะก็คือตัวนี้นะคะก็จะชื่อว่า Daily Refining Milk Peel Toner นั่นเองค่ะก็จะเป็นโทนเนอร์น้ำนมนะคะซึ่งเขาอาจจะแยกตัวกัน2ชั้นแบบนี้ค่ะเวลาเราใช้ก็เขย่าก่อนนะคะแล้วก็มาหยดสำลีนะคะแล้วก็เช็ดทั่วหน้านั่นเองค่ะบอกเลยว่าตั้งแต่วันแรกที่เอามาใช้อ่ะประทับใจเลยคือมันเปลี่ยนผิวเราอะค่ะให้แบบมันมีความแบบมีความ glow มีความเงาแล้วก็ชุ่มชื้นสุดๆไปเลยค่ะแล้วแบบใช้มาต่อเนื่องรู้สึกว่าผิวอะมันดูกระจ่างใสขึ้นมันดูใสขึ้นมันดูแบบ ไม่รู้บอกไม่ถูกมันดีอะนะคะก็เลยใช้มาตลอดเลยนะคะตรงนี้แบบรักมากถัดมานะคะตัวนี้เนี่ยจะเป็นตัว Clearly Corrective ซึ่งก็ ปกติส้มใช้ตัวนี้ใช่ไหมแต่ว่าอันนี้เนี่ยมันเป็นแบบ Advanced ขึ้นมาค่ะมีความเข้มข้นมากขึ้นนะคะซึ่งเป็นโปรแกรมแบบ14วันนะคะในกล่องเนี่ยเขาก็จะมีเป็นเหมือนแอมพูอะค่ะ แอมพูก็คือเซรั่มเข้มข้นเนาะเขาก็จะเอามาอัดใส่ขวดเล็กๆแบบนี้ค่ะให้เราใช้เนี่ย1วัน2อันก็คือเช้า1เย็น1นะคะต่อเนื่องเนี่ยในกล่องก็คือมี28ขวดก็เท่ากับว่าเราใช้14วันพอดีเลยนะคะก็ตัวนี้เนี่ย มันจะลักษณะมีความเป็นน้ำแบบเหลวๆเลยเหลวกว่าตัวนี้อีกอันนี้ยังมีความข้นกว่านะคะส้มก็ใช้ตัวนี้ค่ะเช้าเย็นเช้าเย็นมานี่ก็จะเกือบจะครบละนะคะในกล่องมันจะมี2ชั้นแบบนี้นะคะนี่นะคะ เดี๋ยวเอาไว้ใช้ครบ14วันจะมารีวิวอีกทีหนึ่งนะคะแต่ว่าโดยรวมที่ใช้มาถือว่าโอเคดีมากๆนะคะมันช่วยเรื่องของความกระจ่างใสของผิวดีมากๆเลยแล้วก็ได้เรื่องของความชุ่มชื้นด้วยแล้วก็เรื่องของรอยสิวด้วยนั่นเองค่ะแต่ว่าเดี๋ยวขอลองให้มันครบโปรแกรมเขาก่อนแล้วค่อยมารีวิวเต็มๆอีกทีหนึ่งละกันนะคะก็เอาเป็นว่าก็เป็นอีกหนึ่งแบรนด์ที่ส้มใช้ในช่วง10วันให้หลังวันนี้นะคะ ถัดมานะคะก็จะเป็นอีกแบรนด์หนึ่งนะคะ ก็คือแบรนด์ Missha นั่นเองนะคะ ที่ส้มได้ใช้ในตั้งแต่ช่วงวันที่ 20 เป็นต้นมาพร้อมๆกับของ Kiehl's เลยนะคะ ก็ตัวนี้เนี่ยดังมากๆ ได้รางวัลเยอะมากๆเลยค่ะทุกคนอันจะชื่อว่า Time Revolution นะคะ Artemisia Treatment Essence นั่นเองนะคะ ก็มันจะเป็น Essence น้ำตบบำรุงผิวเนี่ยแหละค่ะ ที่มีสารสกัดของ Artemisia หรือจิงจูฉ่ายนั่นเองนะคะ ที่จะช่วยทำให้คนที่ผิวแพ้ง่าย ผิวระคายเคืองง่ายอะไรเงี้ยเป็นสิวง่ายอะค่ะ ให้ผิวมันมีความแข็งแรงมากขึ้นนั่นเองนะคะ ซึ่งส้มก็จะมีใช้ตัวนี้นะคะ เป็นตัวโทนเนอร์นะคะ แล้วก็จะมีใช้เป็นตัวแอมพูลตัวนี้นะคะ จะเป็นแบบค่อนข้างเป็นเซรั่มที่ค่อนข้างเข้มข้นนะคะ ก็ทาทั่วหน้าเลยเช้าเย็นนะคะ แล้วก็ต่อด้วยตัวครีมบำรุงตัวนี้นะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นตัว Calming Moisture Cream นั่นเองนะคะ ก็จะมี Artemisia เหมือนกันนะคะ คือเนื้อครีมเขาอะทาง่ายมาก ซึมง่ายมากนะคะ แล้วก็ให้ผิวชุ่มชื้นนั่นเองนะคะ ก็นั่นแหละก็เลยเป็นตัวที่ใช้ในช่วง 10 วันให้หลังเหมือนกันนะคะ นี่นะคะ เดี๋ยวยังไงทั้งของ Kiehl's ทั้งของ Missha ที่ส้มลองเนี่ยเดี๋ยวส้มจะเอามารีวิวเต็มๆอีกทีหนึ่งนะคะนี้มาแค่อัปเดตคร่าวๆว่าใช้อะไรนะคะ แล้วก็ สุดท้ายเลยนะคะ แล้วก็สุดท้ายเลยนะคะ ส้มเองก็ยังสิวขึ้นนะ คือทุกครั้งที่ใส่หน้ากากอนามัยเนี่ย กลับบ้านมาต้องมีอุดตันสักเม็ด2เม็ดให้แบบระคายเคืองใจอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ซึ่งที่ผ่านมาส้มก็เพิ่งเคยใช้นะไปช็อปจาก Eve and Boy มาค่ะ เพิ่งได้ลองใช้แบบจริงจังอะแล้วก็รู้สึกว่าเฮ้ยมาร์กตัวนี้มันดีมากเลยนะคะ เป็นของ BK นะคะ Acne Balancing Mask ค่ะทุกคน คือมันช่วยได้เยอะมากๆเลยค่ะ อย่างพวกแบบสิวผด สิวที่แบบมีหัวเป็นหนอง มีแบบเป็นสิวอักเสบ สิวอุดตันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ส้มจะใช้ตัวนี้ค่ะ ก็คือเฉพาะแค่ตอนกลางคืนก่อนนอนหลังจากที่ทาครีมบำรุงทุกอย่างเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ คือจะแต้มเฉพาะที่เป็นหัวสิวนะคะ อย่างพวกสิวที่เป็นแบบบวมแดงอะค่ะ ไม่มีหัว พอส้มทาไปใช่ไหม ตื่นเช้าขึ้นมาอีกวันหนึ่งอะค่ะ มันยุบลงไปประมาณแบบ 30-40% แล้วส้มทำอย่างเงี้ยค่ะ ต่อเนื่องไปเลยประมาณ 3-5 วันอย่างเงี้ยค่ะ ก็คือจะดูว่าแบบมันยุบมากน้อยแค่ไหน แต่คือถ้าแบบ 3 วันแล้วมันแห้งส้มก็ไม่ทาต่อแล้ว แต่ว่าถ้ามันยังบวมแดงอยู่ก็จะทาต่อไปจนกว่ามันจะยุบทั้งหมดอะไรเงี้ย แต่ตัวที่แบบเป็นสิวหัวหนองที่มีหนองแบบเริ่มโผล่ขึ้นมานิดนึงใช่ไหมคะ พอทากลางคืนใช่ไหม ตื่นเช้ามาตื่นมาล้างหน้าเนี่ย หัวหนองนี่คือโผล่ออกมาส้มก็สะกิดออกไปเลยนะคะ แล้วคือแบบเฮ้ยมันดีอ่ะ คือรู้สึกได้เลยว่าภายใน 5 วันอ่ะ ถ้าเราใช้ตัวนี้อะค่ะ มาร์กเฉพาะจุดที่เป็นสิวนะ มันทำให้สิวหายเร็วขึ้นได้จริงๆ คือแบบดีมาก รักมากเลย ต้องไปซื้อหลอดจริงมาใช้แล้วแบบดีจริงๆ ดีเกินคาดมากนะคะ ก็ นั่นคือทั้งหมดนะคะที่ส้มใช้เดือนมิถุนายนนั่นเองค่ะเนาะวันนี้ก็เอามาอัปเดตให้ทุกคนได้ดูนะคะ ว่าส้มใช้ Skincare อะไรบ้างนะคะ ในเดือนมิถุนายนที่ผ่านมานั่นเองค่ะ แต่ก็เลือก Skincare ที่เหมาะกับผิวของเราด้วยนั่นเองนะคะ ไม่จำเป็นต้องแบบซื้อตามเนาะก็เอาไว้ดูเป็นเคส by เคสไปละกันเลยอย่างนี้นะคะ ก็ยังไงวันนี้นะคะ ต้องขอขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะคะ ที่ติดตามชมคลิปนี้จนจบเลยนะคะ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ แล้วก็กด Subscribe ตรงนี้ให้ด้วยนะ แล้วพบกันใหม่ในรีวิวครั้งหน้านะคะ วันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ